ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ สวัสดีครับคุณจุครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่แฟนๆเรียกร้องหาคุณจุนะฮะตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะ <laughs> หลังจากที่ไป
ใช่ครับกลับมาเฉพาะกิจ
อยู่ในคุกที่อัสคาบันมาใช่ไหม เกล็บครับ
<laughs> ได้ข่าวว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะ
เกล็บ โอเคแปลว่าเก่าเก่ามากเก่ามากโอเค มาดูสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้นะครับ ผมมาแก้ตัวจากสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วหน้าแตกกับการตี rune ไปนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือ
โอ้สุดยอด
ยัง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเค นี่นะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมมาตี rune แล้วเปิด scroll ไปจัดได้ว่าแป๊กนะฮะสัปดาห์นี้ก็เลยต้องเอา rune ที่มีค่ามากขึ้นกับ scroll ที่มีค่ามากขึ้นมาเปิดนะฮะสัปดาห์นี้เราเพิ่งได้ rune Violent ตัวนี้มานะฮะ HP เปอร์เซ็นต์โอ้โหแล้วก็มี speed เป็นออฟลองด้วยโอ้โห ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะต้องแล้วเดี๋ยววันนี้จะตี rune นี้ให้ออฟครบ
นี่เลย
ผมลุ้นว่าอยากให้มันลง speed ให้หมดเหมือนกันมาก ๆ นะฮะ ลง speed หรือไม่ก็ accuracy ก็ได้แต่ไม่อยากให้มันลง resistance เยอะๆทีนี้หลังจากที่เราตี rune ไปแล้วนะฮะเราก็จะมาเปิด legendary scroll กันด้วยนะฮะเป็นการพูฟว่า
อืม
การตี rune เนี่ยมันสัมพันธ์กับ legendary scroll หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้มีรอยยิ้มหรือมีน้ำตานะฮะมา เริ่มจากตี rune กัน
ไม่ต้องเดาครับจากสถิติแล้วสถิติแล้ว
มันยังมีโอกาสนะคือแบบว่าภาพสุดท้ายที่ผมมองเห็นนี่ผมเห็นปีกออกมาแล้วเห็นปีกออกมาแล้ว
อ๋อ
มา เริ่มตี rune กันเลย มาดูกันว่ามันจะลง off speed หมดไหมนะครับ
อืม
อยากให้มันลง speed มากๆอ่ะถ้ามันลง speed หมดแบบโอ้โห speed หมดสัก22นี่ชิลเลย2แล้วครับ มาดู3กันว่าจะเป็นอะไรนะฮะแรกๆก็ตีบวกติดง่ายแหละหลังๆที่เราชอบมีให้ลุ้น ไปแล้วเมื่อกี้ลงอะไร
เงินเยอะนี่ได้ข่าว
มันลง resist ลง resist ว่ะ โอ้
นี่ไงก็ดีไงไม่โดนตีงงไง
ย โอ้ยเพิ่มความต้านทานนะฮะ จะต้านทานไปไหนเนี่ย
อืม
ขอ speed อีกสัก2ทีแล้วกันไป โอ้ย คือแบบนานๆจะได้ rune ส้มงามๆอย่างนี้มาสักทีนึงนะเนี่ย แล้วแบบโหอะไรเนี่ย come to us come to us speed แล้ว come to us ไม่ติด หัวใจจะวายไว้ตอนนี้แหละ ให้บวก6อะไรเงี้ย
มันมีรวนเปลี่ยนออฟเขาบอกว่าเปลี่ยน
โอ้ย resist อีกแล้ว โอ้ย come to us เป็นไปได้นี่แบบว่าอยากจะเอา monster ของเพื่อนมาย่อยให้กลายเป็น rune ถ้าทำได้นี่ทำเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาล่มน้ำเดี๋ยวเอาล่มไฟคุณจู่มาย่อยเป็น rune
ไอเนี้ย
บวก9แล้วเอ้ยไปลง speed แล้วโอเคหนึ่งครั้งแต่ก็นะ speed กับ resist นะครับโอ้โหเดี๋ยวลองดู12แล้วกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวก็เดินไปหน้า JD แล้วก็เปิด scroll หน้า JD ตุ้มออกมาได้3ดาวเอ้ยได้ Attack เปอร์เซ็นต์เอาวะ HP เปอร์เซ็นต์กับ Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะสวนทางกันไง แต่ไม่เป็นไร
อืม
มา หลังจากที่นั่งกดตีไปต้องหลายรอบนะครับก็เพื่อนๆมาดูกันเดี๋ยวเราจะมาลุ้น Legendary Score Piece กันนะครับนี่อยู่นี่แล้วนะฮะ อ่ะ เป้าหมายของเราวันนี้นะครับ4ดาวถ้าเป็น4ดาวเนี่ยตอนนี้ผมขอแค่พัดลมตัวเดียวละนะฮะตัวอื่นก็ไม่เอาละช่างหัวมันนะครับแต่ถ้าเป็น nat five ก็จะดีนะครับผมอ่ะมาคุณจู่มาช่วยอวยพรด้วยกันส่งพลังเข้าไปที่แท่น summon scroll เดี๋ยวเอาอีพวกนี้ออกไปก่อนเอาอีพวก2ไอ้โกลงโกเลมเนี่ยเอามันออกไปเว้ย มาโอเคเริ่มเลย
อ่ะลุย
3 2 1ป๊าบ
หนึ่ง
ปึ๊บปุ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 ๊บ ซักคิวบัสลม ทำไมมันไม่เหมือนกับที่คิดเอาไว้เลยวะ
สกิบาได้ข่าวว่ามีเยอะมากนี่ไงเอาไปสร้างนี่ได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมาเอาใส่ให้แสงไปเลย
อ๋อนั่นมัน เติม
เอาไปเติมเลย โอ้ย สุดท้ายก็จบ
ได้ข่าวว่าแม็กแล้วไม่ใช่เหรอ
สุดท้ายก็จบลงด้วยน้ำตายังเหลือ skill ไว้เพิ่มอีกที่ Curse of White Knight โอ้
จบด้วยน้ำตา
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเพื่อนๆครับ กดไลค์กดแชร์
จบเลยกดแชร์ เป็นการแสดงให้ดูนะครับว่ามันยากแค่ไหนในการเปิดรีเจนแล้วก็ในการตีรูนนะครับ
ตอนนี้
ให้ทุกคนดูวิทยาทานนะฮะ
ตอนนี้เราก็ดูดความซวยมาจากทุกคนแล้วตาคุณแล้วครับ ก็ขอให้ได้5ดาวทุกคน
กดไลค์กดแชร์ครับโชคดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ